อ้าว เก่งนี่หว่า น้องขิมปอกเปลือกข้าวโพดค่ะทุกคน อ้าว จัดไป ได้หนึ่งอันละ หนึ่งฝักแล้วจ้า ซื้อมาถุงใหญ่ๆ จ้ะทุกคน เหลืออยู่ประมาณสี่ฝัก ป้า ลูกสาวข้อยก็เอ็ดเป็นอยู่ตั๊วนี่ เก่งอยู่นะเนี่ย แล้วจะต้มเป็นไหม นึ่งเป็นไหมทีเนี้ย
ก็ต้องลอง
ก็ต้องลองทุกคน อ้าว แข็งแรงนะเนี่ย อ้าว หัก หักลูก ปึ๊บ <laughs> เอ้ย <laughs> หัก เออ เก็บอันนั้นมันออกทีนี้ลูก โอเค เก็บออกให้หมดลูก มีสี่ฝักทุกคน นี่ข้าวโพดมีสี่ฝัก ข้าวโพดงามๆ ค่อยๆ วางลงลูก เออ เรานึ่งข้าวโพดแบบโบราณโบราณเรานะคะทุกคน เออ วาง ปิดฝา
ฝา
เออ ฝาแบบแฮนด์เมด โอเคจ้า เดี๋ยวรอสุกนะคะทุกคน เสร็จแล้วจ้าทุกคน ว้าว ส่งกลิ่นหอมมากๆ เลยค่ะ ข้าวโพดนึ่งฝีมือน้องขิมจ้าทุกคน อร่อยยั่วๆ จ้าทุกคน หนึ่ง สอง อุ๊ย ร้อน เอา เดี๋ยว สาม <laughs> สาม อ้าว เหลืออีกหนึ่ง สี่ โอ้ย ทุกคน น่ากินมาก น้องขิมนึ่งข้าวโพดนะคะวันนี้ ข้าวโพดเสร็จแล้ว มากินข้าวโพดกันทุกคน น้องขิมเป็นคนต้ม หวานหวาน นี่ ข้าวโพดเสร็จแล้วทุกคน หวาน อร่อย ข้าวโพดหวานหวาน ลูกสาวหล้าก็ได้ย้อนอยู่เนาะทุกคน ลูกสาวหล้าก็ได้ย้อนอยู่เนาะ ลูกสาวหล้าก็ได้ย้อนอยู่เนาะทุกคน